หลายๆคนชอบราคาที่มันจูงใจ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จูงใจมากอยากทำไหมอยากทำเลย แต่พอไปถึงคลินิกจริงๆ ถามว่าใช่ราคานี้ไหมไม่ใช่ แอมบอกเลยแอมหมดไปทั้งหมดเคสเนี้ย หมื่นห้าพัน บอกเลยเสริมดั้งได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเสี่ยงเอาไว้นาน จมูกเราอาจจะผิดรูปได้เลย แล้วก็เนื้อจมูกตรงนี้นะคะ อาจจะบุ๋มลงเข้าไปเลยแอมรู้สึกว่ามันแก้มันเจ็บตัวหลายรอบแล้วอะค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแอมนะคะ ชื่อจริงชื่อวิรัญญามาเกิดค่ะ อายุ ยี่สิบหก ปีนะคะ ตอนนี้ทำงานเป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ เมื่อก่อนเป็นคนที่มีจมูกอยู่แล้วนะคะ แต่เป็นทรงคนที่มีทรงจมูกกลมใหญ่นะคะ ทรงชมพู่ค่ะ ทำไมถึงต้องตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเองใช่ไหมคะ อยากมีสันจมูกแล้วก็ปลายจมูกที่คมมากขึ้นค่ะ เราก็ไปศึกษาหาข้อมูลนะคะ ในเพจชื่อดังนะคะ เพื่อที่เราอยากจะร้อยไหมจมูกนะคะ ก็เราก็จะดูแต่ผลลัพธ์ที่มันโอเคในเคสหลุดศัลยกรรมอย่างเงี้ยนะคะ ว่ามันมีเคสศัลยกรรมหลุดของการร้อยไหมหรือเปล่า หรือตามเพจอื่นๆ มีเคสหลุดไหม ประวัติข้อมูลในการร้อยไหมดียังไง มีไหมกี่แบบ อันนี้เราศึกษาหาข้อมูลมาหมดแล้วนะคะ ก็คือมันมีแต่ผลดีหมดเลย มันไม่ต้องพักฟื้น ตื่นมาคือสวยเลย มีผลก็คืออยู่ได้ประมาณ ห้า ปี การร้อยไหมคืออย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ คือมันไม่ต้องพักฟื้น แผลมันแค่ ศูนย์จุดห้า มิลสอดเข้าไปตรงจมูกตรงนี้ แล้วก็ประมาณ สาม วันก็คือแผลหายแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเสริมจมูก คือเราจะต้องพักฟื้นเป็นเดือน แล้วก็ข้อห้ามอาจจะเยอะนิดนึง ก็เลยตัดสินใจที่จะร้อยไหมจมูกค่ะ ขั้นตอนการร้อยไหมนะคะ ก็คือครั้งแรกค่ะ ที่แอมเข้าไปพบหมอนะคะ หมอก็คือประเมินโครงหน้าของแอมเนี่ยคือแอมเป็นโครงหน้าที่มีรูปร่างดีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าขาดแค่สันจมูกมันไม่คม แล้วก็ปลายจมูกที่เป็นชมพู่นะคะ หมอก็เลยบอกว่าร้อยไหมด้านซ้ายสาม ด้านขวาสาม แล้วก็ปลายจมูกอีกสามนะคะ เป็นทั้งหมดเก้าเส้นนะคะ แต่จริงๆร่างกายของคนเรานะคะ รับได้จริงๆไม่เกินสิบเส้นนะคะพอหลังจากนั้นที่แอมร้อยไหมไปเสร็จแล้วนะคะ มันก็โด่งสวยนะคะ โด่งสวยเลย ตื่นขึ้นมาแบบหน้าหน้าแบบสายฝอเลย ผลลัพธ์ของการร้อยไหมใช่ไหมคะ ก็คือครั้งแรกที่ทำออกมาเนี่ยคือดีมากเลย โด่งสวยคือชอบถูกใจ คือในใจคือเฮ้ยฉันคิดถูกแล้ว ฉันร้อยไหม ฉันไม่เจ็บตัว พอหลังจากนั้นสามวันเอาผ้าปิดแผลออก รู้สึกว่ามันมีอะไรดำๆเนี่ยอยู่ที่ปลายจมูก ก็เลยสอบถามไปยังทางเพจทางคุณหมออะไรนะคะ คุณหมอก็บอกไม่ต้องกังวลใจนะคะ มันมีโอกาสเป็นไปได้ ร่างกายของเราที่เหมือนกับจะตอบสนองเร็วเกินไป ก็คืออาจจะดันไหมออกมาส่วนหนึ่งนะคะ ไม่ต้องกังวลใจ ก็คือให้มาเล็มออกได้เลย ทีนี้พอแอมไปถึงคลินิกจริงๆอะค่ะ มันไม่ได้เล็มอย่างที่แอมคิดไว้ สรุปต้องเปิดแผลจมูก แล้วก็ดึงไหมออกมาค่ะ เปิดแผลจมูกก็เหมือนกับว่าสะกิดตรงปลายจมูกค่ะแล้วก็ดึงดึงไหมออกมาค่ะ ฉีดยาชาอีกรอบค่ะก็เหมือนกับครั้งแรกตอนทำก็ยาชาอยู่แล้วครั้งนี้ก็ต้องยาชาอีกเหมือนเดิมค่ะพอหลังจากนั้นปุ๊บคุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวเคลมให้เดี๋ยวมาเคลมใหม่นะแผลหายเดี๋ยวมาเคลมใหม่พอหลังจากนั้นแผลหายเหมือนกันอีกสามวันไหมโผล่มาอีกสองเส้นค่ะเพราะว่าแอมดีดปลายทั้งหมดสามมันโผล่มาแล้วหนึ่งเอาออกไปแล้วหนึ่งแล้วมันก็จะเหลืออีกสองเห็นอย่างได้ชัดเลยว่ามันโผล่มาอีกสองเส้นพอหลังจากนั้นปุ๊บก็ติดต่อไปยังทางคุณหมอนะคะคลินิกก็บอกเหมือนเดิมค่ะก็ไม่ต้องกังวลใจก็ให้เข้ามาดูเหมือนเดิมแต่ทีเนี้ยแอมรู้ผลลัพธ์อยู่แล้วก็คือต้องเป็นการที่ว่าจะต้องเปิดแผลอีกหนึ่งรอบแล้วก็ดึงไหมออกแล้วจะบอกว่าแผลเก่านะคะครั้งแรกยังเป็นแผลเป็นอยู่เลยถ้าแผลใหม่มาเป็นแผลเป็นอีกก็คือไม่รู้สึกไม่โอเคอะค่ะ ความรู้สึกตอนถอดไหมก็คือถามเจ็บไหมไม่เจ็บนะคะมันรู้สึกเหมือนกับอะไรมันติดอยู่ข้างในอะค่ะไม่ต่างกับลวดที่มันติดสนิมเลยความรู้สึกนะคะตอนดึงอะค่ะออกมาคือแค่เดือนเดียวแอมรอยแค่เดือนเดียวนะคะยังรู้สึกว่ามันติดมันติดเนื้อไปแล้วอะค่ะมันเจ็บไหมเจ็บตอนฉีดยาชามากกว่าตอนดึงออกมาไม่เจ็บค่ะลักษณะของไหมใช่ไหมคะเป็นก้างปลาเลยก้างปลาแบบแหลมๆอะค่ะแอมรู้สึกว่ามันแก้มันเจ็บตัวหลายรอบแล้วอะค่ะก็รู้สึกไปปรึกษาคลินิกศัลยกรรมจมูกไปเลยดีกว่าถึงไหมที่มันออกมาอีกสองเส้นเนี่ยค่ะคุณหมอแนะนำว่าจริงๆอะปลายเราจมูกบางมันไม่ควรร้อยไหมตอนแรกแอมคิดเองนะคะว่าจมูกแอมหนามาโดยตลอดเพราะว่าแอมจมูกชมพูแต่จริงๆคือไม่ใช่เลยคือปลายจมูกบางคุณหมอก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเสี่ยงเอาไว้นานจมูกเราอาจจะผิดรูปได้เลยแล้วก็เนื้อจมูกตรงนี้นะคะอาจจะบุ๋มลงเข้าไปเลยนะคะอยากจะถอดไหมให้เร็วที่สุดก็เป็นที่มาของการถอดไหมแล้วก็เสริมจมูกไปเลยค่ะ ตอนนี้แอมเสริมจมูกทรงแมนติสเกรดพรีเมียมก็เหมือนกับทรงตั๊กแตนนั่นแหละค่ะ การร้อยไหมดีหรือไม่ดีใช่ไหมคะส่วนตัวแอมนะคะไม่ดีค่ะเพราะว่าถ้าวันหนึ่งนะคะเราตัดสินใจที่จะไปเสริมจมูกต่อให้ผ่านมานานหนึ่งเดือนสองเดือนสามปีห้าปีขึ้นไปต่อให้มันสลายหมดแล้วเราจะต้องขูดผังผืดอยู่ดีค่ะมันจะเป็นเคสแก้ทันทีเลยนะคะ เคล็ดลับการพักฟื้นของแอมใช่ไหมคะขั้นตอนหลักๆเลยทำตามคำสั่งหมอหมอห้ามอะไรห้ามอย่างนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นตัวช่วยสำหรับแอมก็คือกินยาหยุนหนานไปหยานะคะเป็นยาจีนนะคะช่วยการลดบวมค่ะยาหยุนหนานไปหยาใช่ไหมคะบางคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะแอมไปศึกษาหาข้อมูลในกลุ่มศัลยกรรมมาเขาจะกินยาหยุนหนานไปหยานะนะคะในเคสกรณีบางคนกินก่อนถึงก่อนศัลยกรรมด้วยนะคะแล้วก็กินหลังศัลยกรรมเพื่อให้ลดบวมบางคนบวมง่ายน้ำเหลืองไม่ค่อยดีเลือดออกเยอะเนี่ยนะคะตัวเนี้ยช่วยได้เลยตอนแรกแอมบวมเหมือนกันบวมนะคะพอกินมาปุ๊บหลังจากนั้นกี่ชั่วโมงค่ะลดบวมได้แต่ต้องกินตามที่เขาบอกนะคะ เพจที่ร้อยไหมนะคะ ตอนแรกค่ะ คือภาพรีวิวโฆษณาค่ะ บอกเลยจูงใจน่าสนใจมาก ก็คือเขามี before after ค่ะ แต่ทีเนี้ยไอ้ after เขาอะค่ะ ส่วนมากเขาจะถ่ายคือหลังทำเสร็จทันที คือหลังทำเสร็จทันทีเนี่ย คือยังไงมันก็โด่งอยู่แล้วนะคะ หลังจากนั้นไปโด่งไหม ยุบลงค่ะ บอกเลยยุบลง พอหลังจากนั้นพอพอแอมได้ไปดูในเพจศัลยกรรมดูรีวิวแล้วนะคะ ด้วยอีกอย่างหนึ่งนะคะ หลายๆคนชอบราคาที่มันจูงใจ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จูงใจมากอยากทำไหม อยากทำเลย แต่พอไปถึงคลินิกจริงๆ ถามว่าใช่ราคานี้ไหม ไม่ใช่ แอมบอกเลย แอมหมดไปทั้งหมดเคสเนี้ย หมื่นห้าพัน บอกเลยเสริมดั้งได้เลยนะคะ ก็คืออาอาจจะสอบถามเพื่อนก่อน ปรึกษาเพื่อน ปรึกษาคุณหมอ นี่หลักๆเลยนะคะ ปรึกษาคุณหมอ แล้วก็หาดูตามเคสหลุดนะคะ เคสหลุดใน Facebook ก็ได้ หรือว่าเคสหลุดในเพจนะคะ หรือกลุ่มอื่นๆ แต่จริงๆที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ ไม่อยากให้เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าบางทีอ่ะ การ การ การที่เราเข้าไปดูนะคะ เขาอาจจะเอาแต่เคสดีๆเข้ามาจริงๆที่ดูจริงไม่จริงดีไม่ดี เราเข้าไปดูรีวิวของเขาจริงๆ เข้าไปดูรีวิวจริงๆเลยนะ ของเพจของเขาดูผู้ติดตาม แล้วก็สอบถามจากคนรอบข้างค่ะ แล้วก็ search หาอีกทีหนึ่งค่ะ คิดว่าตัดสินใจถูกหรือเปล่าที่ทำศัลยกรรมใช่ไหมคะ ตัดสินใจถูกค่ะ มันเหมือนกับแค่ดั้งอย่างเดียว มันสามารถเปลี่ยนหน้าเราได้เลยอ่ะ มันทำให้หน้าเราดูคมขึ้น ชัดขึ้น ดูสายฝอขึ้นนะคะ รู้สึกไม่ผิดหวังอะค่ะ คิดเห็นอย่างไรกับการศัลยกรรมคือการเสี่ยงโชคใช่ไหมคะ ทุกการกระทำมันมีความเสี่ยงหมดนะคะ ว่าเราจะตัดสินใจทำอะไรนะคะ คือจริงๆอยากจะให้ศึกษาหาข้อมูลให้มันดีกว่านี้นะคะ เพราะว่าจะมีใครหรอที่ว่าจะเอาเคสไม่ดีของตัวเองมาลง ก็ต้องเอาเคสที่ดีๆมาลงอยู่แล้วนะคะ ก็อยากให้ศึกษาคิด อย่าใจร้อนนะคะ ศึกษาหาข้อมูลดีๆก่อนแล้วค่อยทำนะคะ แผนศัลยกรรมของแอมนะคะ ที่คิดคิดไว้อย่างเดียวนะคะ ก็คืออาจจะศัลยกรรมหน้าอกต่อ แต่ว่าคราวนี้อาจจะต้องดูรีวิวเยอะเป็นพิเศษแล้ว บางทีเชื่อในที่คำโฆษณาก็ไม่ได้เนาะ บางทีเขาก็ลงในในแบบที่ดีๆ คือแอมอยากจะฝากถึงเหมือนกันนะคะ คืออยากจะให้คิดดีๆก่อนนะคะ แอมไม่อยากให้ผิดพลาดเหมือนเหมือนตัวแอมเอง ด้วยความที่เป็นคนใจร้อน อยากจะฝากเป็นอุทาหรณ์เตือนใครหลายๆคนนะคะ ที่กำลังจะตัดสินใจทำนะคะ ขอบคุณค่ะ